สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่ลบสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้นี่อากาศเหมือนจะกำลังดีมากเลยนะคะ เมื่อคืนนอนฟังเขาจุดพลุทั้งคืนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไปตลาดกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นแกบอกว่าหิมะจะมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ จนแบบเป็นสิบกว่าเซนนะคะกำลังจะเปิดประตูรถนะคะ แต่สังเกตว่าลายน้องหิมะนี่สวยดีนะคะ อยู่บนรถ <laughs> ดูสิคะ ลายสวยๆนะคะ ไม่เหมือนกับลายที่อยู่ตกบนเสื้อนะคะ ทำไมเขาแตกต่างกันจังเลยคะค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ เราขึ้นมาดูอันนี้ก่อนนะคะ เครื่องดูดฝุ่นอะค่ะ แกดูไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันอีกราคาหนึ่งของยี่ห้อนี้ แต่ไม่รู้ว่าพอหลังปีใหม่แล้วเขาจะลดหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นตัวซีรีส์สอง เพราะที่บ้านอีตัวช่วงนี้นะคะ เขาพังอะค่ะ มันก็เลยจะต้องได้ซื้อใหม่จริงๆ มันจะของซีรีส์สีขาวนะคะ ก็บอกแล้วค่ะว่าประเทศนี้มีอยู่ไม่กี่สีแล้วค่ะที่ออกมาทำออกมาขายนี่ค่ะ ผลิตออกมาขายสีขาว แล้วก็สีดำ นานๆที่จะเจอสีแดงนะคะ เครื่องดูดฝุ่นมันน่ารักนะคะ แต่ว่าเอาความน่ารักไม่ได้นะคะ ว่าไปนู่นนะคะ ดูเครื่องดูดฝุ่นเสร็จแล้วเราก็ลงมาเดินตลาดข้างล่างนะคะ ก็ผลไม้ไม่เยอะนะคะ อันนี้ลูกอะไรเอ่ยอ่าลูกแพรนะคะ ลูกแพรอะไรคะนี่ ดูค่ะ สีไม่เขียวพอนะคะ ยังลูกไม่สวยนะคะ ยังไม่ได้พูดเล่นบู๊ไปดีกว่าค่ะ อันนี้ลูก ลูกพลัมค่ะอ่ะ ไปนะคะ ตอนนี้คนก็ไม่เยอะ ผลไม้ก็ไม่เยอะนะคะ แล้ววันนี้ก็จะได้กินปลาแซลมอนอีกแล้วครับ กำลังพูดอยู่นะคะว่า ถ้าไม่มีแซลมอนก็จะกินปลาที่แช่แข็งนะคะ เฮ้อ ดีจริงๆเลยนะคะ ช่วงนี้เขาออกมาขาย เอี้ยงว่าเอี้ยงน่าจะซื้อไปบ้างก็ดีนะคะ ดีนะคะ ครึ่งตัวนี้กินหมดภายในวันเดียวกันละค่ะ แล้วเราก็จะไปเอาอะไรดีคะทีนี้นี่กับข้าวของวันนี้ ดูนะคะ เฮ้ย คืออะไรเอ่ย ทำไมมันขายอยู่ที่นี่คะ ตึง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  โอเคค่ะ ราคานี้ทุกอย่างแล้วนะคะบ้างเนี่ย ที่ยืนอยู่โรงปลาแซลมอนนานไปหน่อยค่ะ เขาจะมีปลาแซลมอนสดนะคะ กินเหมือนแบบอาหารญี่ปุ่นหรอกนะคะ แต่ว่าคือจะกินแบบสดๆที่เขาเองก็เลยว่าใส่ไอ้นั่นสิคะมัสตาร์ดแกบอกว่า <laughs> แต่ถ้ามีวาซาบินะคะ น่าจะอร่อยค่ะ อาหารหลังปีใหม่นี้ลดราคาเยอะมากเลยนะคะ อ่า ดูสิคะ อันนี้คือจะลดราคาหมดเลยนะคะนี่ เฮ้ย น่าซื้อมากเลยนะคะ พรุ่งนี้ออกมาเที่ยวมาคะนี่เอี้ยง ซื้อตั๋วสักเดือนหนึ่งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาทำงานแล้ว ดูสิคะ เยอะแยะมากมายเลย ว้าว เยอะแยะจริงๆเลยนะคะนี่ นู่นนะคะ แกไปเลือกอยู่นะคะ จะกินมาม่านะคะ ไปดูกันนะคะ แกจะเอาอะไร เราซื้อของจากตลาดอะไรเสร็จนะคะ ก็มาตลาดนี้ละค่ะ ก็จะมาดู เออ กระดาษทิชชู่สูงจังเลยค่ะ มาดูเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละค่ะแกกำลังตามหาอยู่ เมื่อกี้นี้เลือกไม่ถูกนะคะ ว่าอะไรความแตกต่างคือ ข้อเสียอย่างหนึ่งค่ะ เราไปดูของตั้งนานนะคะพนักงานไม่มาเลยนะคะ คือแตกต่างจากบ้านเราตรงนี้นะคะคืออยากถามก็ไม่ได้ถามนะคะว่าอะไรมันเป็นยังไงอยากให้สาธิตให้ดูนั่นนะคะ มาอยู่ที่นี่เหรอคะต้องเองทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไรก็ถามเองนะคะ เออ ซีรีส์หก สีดำนะคะ อยู่ที่ร้านนู้นซีรีส์สี่ สีดำแต่อยู่ที่ร้านนู้นมีแต่สีขาวกับสีแดงนะคะ สีดำน่าจะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากแล้วนะคะ มีให้เลือกน้อยจังเลยนะคะเฮ้ยของ Electrolux สีขาวก็สวยนะคะ มันจะมีลูกเล่นต่างกันนะคะ เอี้ยงว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แบบเก็บสายอย่างเงี้ยกดง่ายดี แล้วก็นี่นะคะ แต่ของบอสนะคะ เก็บสายอยู่ข้างล่างไม่มีที่กดสายเข้านะคะ อันนี้ผลิตจากเยอรมันนะคะ ของบอสนี่ตอนนี้กำลังรีวิวเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะคะ แล้วดูปุ่มเขาอ๋ออ๋ออย่างนี้อ๋อกดเปิด โอเคค่ะ แต่ถ้าเป็นซีรีส์สีเมื่อกี้ที่ดูกันนะคะ มันก็มีแค่หมุนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะเก็บสายก็ไม่ไม่รู้ว่าจะกดที่ไหนนะคะ สรุปแล้วของ Electrolux ล่ะค่ะ ดูแบบ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะอันนี้คือปุ่ม power อันนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วจะเก็บคืนก็กดที่เดิมนะคะส่วนเอี้ยงเหรอคะก็สนใจเครื่องบดนี่แหละค่ะกำลังมองมองอยู่ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ค่ะ อยากได้เครื่องไปบดเนื้ออะไรเฉพาะโดยตรงเลยนะคะ ประมาณว่าเป็นอย่างนี้ค่ะเราใช้บดเนื้อ ก็ไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นเครื่องบดเนื้อมันจะเป็นแบบไหนนะคะ อยู่ในเครื่องปั่นใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นเครื่องบดที่แบบทำพวกสมูทตี้ไงคะ อย่างอย่างตัวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ทำอาหารอย่างเดียวหรือว่าใช้บดได้ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันทำอะไรได้มั่งนี่ไงคะแต่สวยนะคะแต่ให้แน่คืออันนี้นะเครื่องทำเค้กค่ะ ใช่ค่ะ แต่อันนี้นะคะ เครื่องบดของแท้เลยนะคะ รู้เลย นี่นะคะ เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะไม่ยังไม่ได้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก่อนจะกลับแกก็เลยเปลี่ยนตาไฟรถนะคะ เพราะว่าข้างซ้ายเขาไม่ติดอะค่ะ นี่ไงคะแกพกมาด้วย นี่แหละค่ะ รวดเร็ว แล้วเราก็ได้แต่ยืนดูเห็นไหมคะ มีไฟสูงไฟสายเปลี่ยนเร็วมากเลยนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ช่าง เราล่ะคะก็ยืนไปสิคะอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่โหถอดปุ๊บถอดง่ายด้วยนะคะที่นี่ เล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ดูนะคะว่า ตรงนี้คือกระโปรงแล้วนี่คือเต็มไปด้วยเศษ ใบไม้หล่นเอยแล้วก็หิมะนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะมันหล่นเข้ามาด้านในใช่ไหมคะจะเอาออกตัวนี้ก็ไม่ได้ด้วยล่ะค่ะ อันนี้ลานจอดรถของห้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วแกก็เอาใส่คืนเหมือนเดิมอะค่ะ